Good morning มาอยู่ตรงนี้นะคะ ตื่นได้แล้วนะคะ คนสวย อะไร ฮะ สวัสดีครับ ตื่นแล้วเหรอ Good morning Good morning อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ อ้าวเดี๋ยวพ่อเก็บที่นอนกันนะ อรุณสวัสดิ์ครับ เย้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  ตื่นยัง ตื่นกันยัง อรุณสวัสดิ์ครับ อลันตื่นแล้วสะบัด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 ตบมือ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 คุณพ่อตบมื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 อมา เก็บ เด็กดีตื่นแล้วต้องตื่นทันทีไม่งัวเงียนะครับสุภาพบุรุษนะครับตื่นแล้วต้องตื่นเลย มาเลยเรามาเล่นกันดีกว่า หนึ่งสองสามสะบัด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 บิดขี้เกียจบิดขี้เกียจสะบัดสะบัดสะบัดอลินนะสะบัดสะบัด อลิน โอ้ย เป็นไรคะ จะออกไปไหน อ้าว ไล่จับกันดีกว่าตอนเช้าดีไหมไล่จับกันดีกว่าดีไหม ฮะ หนึ่ง สอง สามไล่จับไล่จับไล่จับไปแล้ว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 ทำยังไงดีทำยังไงดีไล่จับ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 ไปแล้วทำยังไงดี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 หนีเร็ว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  ไล่จับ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 กูทำไงดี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  อารันแกล้งตายเหรอไล่จับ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  ไล่จับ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 ทำดีดีโดนจับโดนจับแล้วไอ้ไอ้ไอ้แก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 โอ้โอ้ตายแล้วมีพ้นมีพ้น บุ้ม โดนจับจริงๆ ไอ้